ล่าสุดบอสบิ๊กได้แชร์โพสต์ข่าวสด พร้อมแคปชั่นว่า คนมันจะดังห้ามไม่ได้นะ หรือว่าท่าเต้นเจนนี่ซีโฟร์และการร้องเพลงเป็นเหตุค่ะพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นค่ะพี่น้อง ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวธิติวุฒิวารุณค่ะ เพิ่นบอกว่าคนมันจะดังห้ามไม่ได้นะ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง แล้วก็แชร์โพสต์ของข่าวสดค่ะพี่น้อง เพิ่นได้เอาเจนนี่นะคะ ซีโฟร์ ค่ะ คลิปของน้องเจนนี่ ซีโฟร์ ไปลงเด้อพี่น้อง พร้อมแคปชั่นว่าไม่ปล่อยผ่านแฟนคลับแห่ให้กำลังใจเจนนี่ ซีโฟร์ หรือว่าท่าเต้นและการร้องเพลงเป็นเหตุ ซึ่งล่าสุดค่ะกลายเป็นประเด็นกระแสดราม่านะคะของเจนนี่ ซีโฟร์ ซึ่งล่าสุดน้องเจนนี่นะคะเนาะเพิ่นก็ได้โพสต์นะคะ ซึ่งมีชาวเน็ตแล้วก็อ่า เอฟ ซี นะคะ เขามาคอมเมนต์หลายหลายในคลิปของเจนนี่ ซีโฟร์ โดยเฉพาะชาวเน็ตบางคนค่ะก็บอกว่าท่าเต้นของเจนนี่ ซีโฟร์ ไม่เหมาะสมนะ สิมาเต้นแบบนี้นะคะ การแต่งตัวก็ไม่เหมาะสมโน่นนี่นั่น ซึ่งมันเป็นการแสดงของเจนนี่นะคะเนาะ หลายๆคนก็มองในเชิงบวก หลายๆคนก็มองในเชิงลบนะคะเนาะ จนวันนี้นะคะ ทางบอสบิ๊กเพิ่นก็ได้มาแชร์ล่ะค่ะเนาะ ข่าวสดเอาไปลงเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเพจข่าวสดนำแน่นะคะเนาะ ขอบคุณคลิปนะคะ น้องเจนนี่คลิปจากข่าวสดแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ น้องเจนนี่พร้อมทีมงานโตเกียวมิวสิกและก็บอสบิ๊กไปเที่ยวนะคะ เวียดนามนะคะ เดินทางกลับมามื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะเนาะ ซึ่งนะคะ เพิ่นไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ว่าอยู่ทางไทยเพิ่นก็กลายเป็นกระแสคนดังเนาะค่ะเนาะ ทางบอสบิ๊กเพิ่นก็แชร์แล้ว คนมันจะดังห้ามไม่ได้นะจ๊ะว่าซั่น แล้วก็รูปอีโมจิยิ้มนะคะเนาะ หลังจากที่แชร์แบบนี้แล้วค่ะ ชาวเน็ต เอฟ ซี เราก็ยังมาแห่ให้กำลังใจน้องเจนนี่อีกค่ะ เขามาชื่นชมนะคะ บอกว่าน้องสวยเก่งเซ็กซี่ร้องดีทำถึงดีออก นักร้องดังคนอื่นๆเต้นยิ่งกว่านี้อีกเนาะว่าไหมว่าซั่นค่ะพี่น้อง เต้นแค่นี้เองเทียบกับคนอื่นบ่ได้เคิงเลย คนอื่นเต้นแรงกว่านี้อีก เจนนี่ดูเต้นเบาไปเลยว่าซั่น คนคอยจ้องจะจับผิดต่อให้ทำดีแค่ไหนมันก็แซะอยู่ดี น้องเจนนี่เต้นน่ารักเต้นเก่งสร้างสีสันให้คนมีความสุขได้แบบน่ารัก คนจะดังจริงๆค่ะ จังใดก็ขอให้น้องเจนนี่ดังๆปังๆเด้อ น้องเต้นเก่งเต้นสวยค่ะพี่น้อง ออกมาคลิปใดหรือนะคะไปทำการแสดงที่ไหนชุดน้องก็ใส่บ่ซ้ำเด้อค่ะ ออกแบบชุดเองค่ะ สั่งชุดมาเองใส่สวยทุกชุดเลยค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ก็บอกว่ารักทุกคนที่อยู่ในโตเกียวมิวสิกจ้า บางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าท่าเต้นน่ารักดีออก ตรงไหนเหรอที่ว่าบ่ดี ตรงไหนที่ว่าน่าเกลียด สวยน่ารักเต้นเข้ากับจังหวะเพลงด้วยค่ะ ยุคพัฒนาแล้วนะคะเนาะ ก็มีคลิปบางช่วงบางตอนเด้อค่ะเด้อ ให้เบิ่งท่าเจนนี่เพิ่นเต้นค่ะพี่น้อง
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่เป็นสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีที่หน้าจอ
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง คือพี่น้องเห็นนั่นล่ะค่ะท่าเต้นของเจนนี่นะคะ บางคนก็ว่าคนก็งาม ชุดก็งาม ยังเข้าไปด่า ไปว่าให้นางอยู่ เราเห็นเรายังอิจฉาฮะ สวยเซ็กซี่น่ารักเก่งเสียงดีที่สุด อย่าได้แคร์ บ่ได้ไปจุดๆๆเด้อเพิ่นว่านะคะเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง หลายคนเพิ่นก็บอกว่าอย่าไปใส่ใจ คนเขาอิจฉาคนสวย คนเขาเต้นดี ยิ่งดราม่ายิ่งมีคนรู้จักจ้า ปังๆนะคะน้องเจนนี่โตเกียวมิวสิกนะคะเนาะ เขามีบารมีจากบอสบิ๊กด้วยแหละว่าซั่นค่ะพี่น้องนะคะเนาะ ใดๆแล้วนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของน้อง แล้วก็บารมีของบอสบิ๊ก อันนี้เรื่องจริงนะคะเนาะ เพิ่นมาอยู่กับบอสบิ๊กค่ายโตเกียวมิวสิก เพิ่นก็ดีใจแล้วค่ะพี่น้อง มีแต่ปังๆปังๆเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บอกว่าได้เห็นตัวจริงน้องแล้วน่ารักมากๆ สวยด้วยว่าซั่น ดูน้องมาแล้วเก่งมาก เอาอยู่หน้าเวทีสนุกมาก ก็ปกติของนักร้องงงใจคนวิจารณ์น้องเพิ่นว่าซุปเปอร์สตาร์เนาะค่ะเนาะ ซึ่งน้องอ่าเจนนี่นะคะเนาะ เพิ่นก็อุ้ย entertain หน้าเวทีดีนะคะพี่น้อง ที่เพิ่นได้เข้ามา ที่บอสบิ๊กเลือกนะคะ คณะกรรมการเลือกเข้ามานะคะเนาะ ก็ญ้อนว่า entertain ดีค่ะพี่น้อง เอาอยู่เลยค่ะ วันที่เขาประกวดนะสุดยอดแรงพี่น้อง ยายแหลมนะ ผู้ใดได้ฟังเพลงยายแหลมนะม่วนคักค่ะ ท่าเต้นของเจนนี่ก็สุดยอดสะกดอ่าคนดูหน้าเวทีเลยนะคะ จนได้รับผ่านการคัดเลือกเข้ามาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็บอกว่านักร้องหลายๆคนยิ่งกว่านี้อีก คือบ่ไปว่าเขา อันนี้น้องเก่งสวยเชียร์ค่ะ นักร้องคนอื่นแต่งตัวโป๊กว่านี้ เต้นแหกกว่านี้ไม่มีใครว่า พอน้องทำปั้ง ดราม่าโอ๊ยน้อ สู้ๆเด้อเจนนี่ แปลกตรงไหนคะเต้นแบบนี้บางเวทีจุดๆๆแก้ผ้าก็มีเพิ่นว่า จริงค่ะดราม่าพาปังไปดังๆเลยเด้อ ยกนิ้วให้ค่ะ น้องเจนนี่สุดยอดเก่งมากๆเลย ขอให้ดังๆปังๆเด้อค่ะเด้อ ซึ่งน้องเจนนี่นะคะ ตอนนี้ก็ไปเที่ยวนะคะ เวียดนาม ชุดที่น้องใส่มีแต่ชุดสวยๆเด้อพี่น้องเนาะ ซึ่งเจนนี่เขาเป็นคนตัวเล็กค่ะ ใส่อะไรก็สวยบางคนก็มองว่าโป๊ที่จริงแล้วบ่แม่นเด้อค่ะ มันเป็นการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นใส่ชุดอิหยังเพิ่นก็เซฟเจ้าของอยู่จ้า ซึ่งน้องเจนนี่น้องเป็นคนสวยเก่งชอบมากนะคะเนาะ จะเต้นยังไงท่าไหนน้องก็น่ารัก รักลูกๆโตเกียวค่ะนะคะเนาะ ซึ่งนะคะน้องเจนนี่เพิ่นก็อยู่กับบอสบิ๊กมาได้สักพักหนึ่งแล้วเด้อค่ะ ตั้งแต่เปิดค่ายโตเกียวใหม่ๆเพิ่นก็คัดเลือกนักร้องมา น้องเจนนี่ ถึงได้มาอยู่กับทางอ่าบอสบิ๊กนะคะ เพิ่นมาอยู่ได้บ่โดนพี่น้อง เพิ่นก็ซื้อบ้านนะคะ บ้านเดี่ยวสวยงามมากเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ขอบคุณบอสบิ๊กนะคะ ที่ให้โอกาสน้องนะคะ น้องมาอยู่ได้บ่กี่ปี น้องก็เป็นคนเก่ง คนขยัน เลี้ยงคุณพ่อ เลี้ยงคุณแม่ เลี้ยงครอบครัวนะคะเนาะ ล่าสุดเพิ่นก็ถ่ายคลิปน้องลงอยู่นะคะเนาะในเพจเพิ่นว่าน้องดูแลบ้านให้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งน้องเจนนี่เป็นคนกตัญญูเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าเพิ่นกลับบ้านทีไรนะคะเนาะเพิ่นก็สิมีมาลัยที่ได้รับจากหน้าเวทีนี่ค่ะ ไปให้คุณแม่นะคะเนาะซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจมากๆน้องก็ได้ลงคลิปในเพจนะคะเนาะผู้ใดที่ยังบ่ได้เห็นนะคะ พี่น้องเข้าไปติดตามเพจน้องเจนนี่ซีโฟเลยเด้อค่ะเด้อน้องเจนนี่โตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องสามารถเข้าไปติดตามน้องได้นะคะเนาะซึ่งน้องเป็นคนเก่งน่ารักกตัญญูรักทุกคนในค่ายโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ เพิ่นสิบอกว่าจั่งใดค่ะ เพิ่นบอกว่าดราม่าแสดงว่าเราดัง มีคนคอยติดตามผลงานเรา เอนเตอร์เทนหน้าเวทีให้แฟนคลับสนุกสนาน แต่งตัวก็สวย เซ็กซี่ นี่แหละจ้า คนจะดังจะปัง ชอบชอบ น่ารักดี อย่าได้แคร์พวกโลกสวยจ้า นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่บอสบิ๊กได้แชร์โพสต์ข่าวสดนะคะ ที่เพิ่นเอาคลิปน้องเจนนี่ลงเด้อค่ะเด้อบอกว่าไม่ปล่อยผ่านแฟนคลับแห่ให้กำลังใจเจนนี่ซีโฟหรือว่าท่าเต้นและการร้องเพลงเป็นเหตุว่าซั่นทางบอสบิ๊กเพิ่นก็แชร์มาค่ะ บอกว่าคนมันจะดังทำไม อ่า คนมันจะดังห้ามไม่ได้นะจ๊ะนะจ๊ะว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ อุ้มก็นำข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดสามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนำได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ช่องอุ้มยอดรักชาแนลเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า